สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงของเทศกาลปีใหม่แล้ว กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมอาชีวะอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชน เทศกาลปีใหม่ปี 2564 ภายใต้แคมเปญชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ นายณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม พร้อมปล่อยคาราวานอาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน เทศกาลปีใหม่ปี 2564 พร้อมขอเชิญชวนประชาชนที่เดินทางกลับบ้านหรือท่องเที่ยวนะคะ ตรวจสภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์ฟรี เพื่อลดอุบัติเหตุจราจร ให้ทุกคนได้เดินทางกลับภูมิลำเนา หรือการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยทางด้านนายณัฐพลได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ได้จัดกิจกรรมอาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน เทศกาลปีใหม่ 2564 ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่กระทรวงศึกษาธิการต้องการมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน และถือเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเป็นผู้ให้ผู้เสียสละบริการและช่วยเหลือสังคม ในเรื่องที่ตรงกับสาขาวิชาชีพของตนเอง รวมไปถึงได้แสดงออกในการมีส่วนร่วมต่อสังคม ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ตามนโยบายของรัฐบาล ภายใต้คำขวัญการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนที่ว่า ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ นอกจากนี้นะคะยังได้ฝากประชาสัมพันธ์และก็รณรงค์ค่ะ ให้ทุกคนตระหนักถึงความปลอดภัยทางถนน หากรู้สึกเมื่อยล้าขับรถไม่ไหวนะคะ ก็สามารถแวะพักได้ที่ศูนย์อาชีวะอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชน ซึ่งจะเป็นเต็นท์สีม่วงนะคะ มีครูนักเรียนนักศึกษาอาชีวะ คอยให้บริการตลอดเส้นทาง และขอให้ทุกคนนั้นปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันภายใต้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19
ครับในเรื่องของ ความเข้มข้นนะครับรวมถึงการ branding อาชีวะเนี่ย เราคงต้องทำอย่างต่อเนื่องวันนี้เราเห็นว่าทุกเทศกาลเนี่ยอาชีวะก็จะออกมาปฏิบัติหน้าที่นะครับ ช่วยเหลือประชาชน ในทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ อาชีวะทำได้ มากมายกว่านี้นะครับในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ซ่อมอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับรวมถึงเทคโนโลยีที่ มีความซับซ้อนกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นการบริการขั้นพื้นฐาน ซึ่งมันเป็นกระบวนการนะครับที่เรากำลังยกระดับของอาชีวศึกษานะครับให้คนเห็นความสำคัญของน้องๆอาชีวะจริงๆในเรื่องของความสามารถทักษะอาชีพ เราก็หวังว่า จะ สามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติของทั้งผู้ปกครองและก็นักเรียนให้ เห็นความสำคัญของสายอาชีพครับ เรามีความจำเป็นของประเทศไทยที่จะทำให้ สายอาชีพมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ แล้วระบบเทคโนโลยีต่างๆที่มีความจำเป็นต้องเอามาผสมผสานใช้เนี่ย น้องๆก็มี ความจำเป็นที่ต้องรับรู้ผ่าน วิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับซึ่งก็เป็นส่วนที่เรากำลังบูรณาการเป็น Excellence Center อยู่นะครับ เราพยายามจะให้ ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในแต่ละศูนย์เนี่ย มีความเข้มข้นนะครับไม่กระจายความเชี่ยวชาญไป มากเกินไปนะครับเพราะเราไม่มี บุคลากรณปัจจุบันนะครับที่จะสามารถ สอนน้องๆได้อย่างเต็มที่ก็ต้องพึ่งพาภาคเอกชนอย่างที่เราเห็นกันในวันนี้ครับ มาร่วมมือกันรวมถึงอีกหลายภาคส่วน ครับก็คงเป็นแนวทางที่ทำงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนเพื่อยกระดับการศึกษาด้านอาชีวะจริงๆครับ
สำหรับทางด้านดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาท่านได้กล่าวนะคะว่าสำหรับการดำเนินกิจกรรมอาชีวะอาสาเริ่มให้บริการครั้งแรกในปี 2546 ค่ะกระทั่งปี 2551 สอส.ได้ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและภาคีเครือข่ายภาคเอกชนร่วมการดำเนินงานเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันซึ่งสอส.ได้ขอมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2564 ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะได้แก่กิจกรรมศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนโดยตั้งศูนย์ให้บริการนะคะทั่วประเทศครอบคลุมทั้ง 77 จังหวัดจำนวน 259 แห่งบริเวณถนนสายหลักและสายรองยกเว้นศูนย์อาชีวะอาสาในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ โดยจะมีจุดสังเกตสำหรับประชาชนนะคะก็คือเต็นท์มีสีม่วงตั้งอยู่ริมทางโดยจะมีป้ายบอกเป็นระยะนะคะก็คือ 1 กิโลเมตรและก็ถึง 500 เมตรก่อนจะถึงศูนย์หรือคุณผู้ชมสามารถค้นหาจุดบริการจากแอปพลิเคชันอาชีวะอาสาค่ะเพื่อนำทางไปยังจุดบริการได้ภายในศูนย์ก็จะให้บริการตรวจสภาพรถเบื้องต้นนะคะเพื่อความปลอดภัยบริการนวดผ่อนคลายบริการผ้าเย็นน้ำดื่มรวมไปถึงข้อมูลเส้นทางและแหล่งท่องเที่ยว โดยจะให้บริการตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 4 มกราคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 0:30 น.ค่ะ